ยินดีแม่พระเจ้าแหละนอกกษะนำเอเกยโลอ่าเรจนดีแม่พูดแต่ละอ่าศึกษาเนแต่พระธรรมดิแม่พูดแหละที่ยินดีรอบแม่โมเปตกอาแหละก็อายะเอ่อเกือบความสำคัญแม่เกือบเวลาละงอแต่พระธรรมดิแม่พูดแต่พระธรรมเปิดนำอาศึกษาในวังให้และแลนดิพระธรรมติทิโมธีแม่พูดแต่นอไอหอยหนึ่งบทละอาแหละ หนึ่งพระธรรมติทิโมธีบทละอาขอติหอยละขอเการพร หนึ่งพระธรรมติทิโมธีบทละอาขอติหอยละขอเการพรมาอาต่อย กาโอยไฮเญออังกดเกือโมปเจือแบบวอนละพระเจ้า เกือรุปัวไอ้หนึ่ง เกือเพื่อปุยให้หนึ่งระซอมแบบวอนแต่ งดเกือโรยันดีแม่พระเจ้าระตวงปุยเตืองโอ้ย ไม่แบบวอนเพื่อกษัตริย์กระทรวงแม่โมเจ้านายเตืองโอ้ย เดิมเอโซโลเอาเนเอาลองแม่โอแก่ประสุกสักละโมเอ แม่สโลเอไอชีวิตพระเจ้ากุมปอ แม่ยุปปุกปลอกโครนเจือ มาไอตอกเซปะมาปะไม่ แม่มาปะปุกปลอกโครนเจือ มาไอตอกเซปะมาปะไม่ มาปะปุกกระพำพระเจ้าปะเกือเอปนมับ พระเจ้าเกือปุยยุงปะมาละปุงเนมโครนโก แมงกดเกืออืมปนมับอยู่แต่ พระเจ้าแก่ติต้นนง ปะมาปุยสนะพระเจ้า แม่ปุยแก่โรตินงมาพระเยซูคริสต์ ไอ้มาปอให้เกิดเป็นปุยปะเตไพรมือโห พระเยซูเส โปงที่แต่เป็นคนโตเกือบพิปนหามาพิวแต่เตืองโอ้ย ไอ้มา ตอกเปลที่พระเจ้าตอก กดเกือแต่ปุยปนมาพิวแต่ มาเปลตามเวลาปุระพอมโกแต่ มาเซปันดูอาเป็นพหุครอและลวงแต่ละปุย แม่เกือเป็นพหุงกรอและปุงตั้งแต่ อาอาเต้าปโอนเนมละเปิด นกฮาเซ เกือเราอาเป็นปะเพิกและลวงระพอมเจือเนมละปุยตังเมือง อังกดเกือประเม ยวกเตแต่ววอนโครนโดแม่ระพอมสงะสงอมแต่ แม่โอกายระพอมรอก แม่ละลวงระเจียไซแม่พูดแต่ โมประเปน ตอกโรเซ งดเกือโรแอครึงหมอกเคราะหมอกชอมตำปุกอะไรแต่ แม่เต้าแงงกัวลอนติแต่หนึ่งหักคือลอนแต่ แม่อ้าอืนางเบลแครมาหุน แม่นางเกียวระงวย แม่อ้าแต่ ได้ละปีคือลอน ฮาเซ่ไม่แงงกัวตีแต่หนึ่งยุแต่กันไม่ การตอกเซ่ปะปงปะปนปะอาตีแต่ถือพระเจ้า เยี่ยมพรมปุ้ย โมประปนไม่ยอมเฮียนไม่เอาโกยแต่ไม่ระพำปึกปึกอ่อนๆแต่ อ่ะยอมเต้าเกือประปน เฮกตอมปุยแม้แต่เตียงโมปรมิ ไม่เอาโกย พระเจ้าอยู่ดัมรกาเพื่อเสียอยู่เอวา มาเต้าอาดัมปโลสตานจุไลเจอ มาประเปิ้นปโลจุ ลอดอันเป็นปุยพีดกัน ปังมาดอกเซ ประเปิ้นดาเอาเนี่ยแม่ระพอมเชื่อแต่แม่ระพอมรักแต่แม่ระพอมสงบสงอมแต่ แม่ปุ๊กอะไรแต่สปนรบมับ หนึ่งมาประเกิดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยี่ดิแม่ ประทำตอนเซแหละเกือโรเอยุ ประพอมอยู่เปาโลติเจื้อแม่แหละละเสอแปนโรงพระพร ละเอนกษะเฮตั้งรูปเป็นหัวคอละเอแหละ แววอนเพื่อปุยไฮ โตโครละปุยไฮหนึ่งระซอมแววอน คือสมาประธรรมปกอยวก โมเปแหละที่เดเลยยวกระเอปะเกวเอหนึ่งกัน แววอนแต่ เปาโลเย ตนุนใจก้าวไอ้ให้อังกดเกือโมปเจือแววอนละพระเจ้าปัวไอ้หนึ่งเกือเพื่อปุยให้หนึ่งระซอมแววอนแต่เกือโรยันดีแม่พระเจ้าระตวงปุยเตืองโอ้ย เนี่ยมาใส่มาปุยดีเพื่อ ไม่เอววอนเพื่อ เปาโลอารองแววอนคอลอ้าง แววอนเพื่อกษัตริย์กระทรวงแม่โมเจ้านาย เตืองโอ้ย เดิมเอสโลเอาเนเอาลองแม่โอแก่ประสุขศัก แม่สโลเอไอชีวิตพระเจ้ากุมปอแม่ยุเยปปุกปลอกครอยเจือ กันแววอนแหละมาไปเกยุปุย โครยก็ปุย ปโลยนุนโดใจทิโมธีรอ แววอนเพื่อกษัตริย์กระทรวงเพื่อประมาผู้นำ ที่ได้เลยให้ ให้มาความรู้สึกส่วนตัวแหละ แววอนเอเผื่อประมาผู้นำตามยุ่งแบบประมาผู้นำ โดยเฉพาะประอาวีการเมืองอะไรแหละเอมาตโร อายการเมืองโอไม อายการเมืองไรแอม เป็นในมุมมองอยู่ปุย เฮาเฮาแหละ โมประมาผู้นำ ประเทศอยู่ประกายอำนาจหนึ่งเตะ ในประเทศไทยอยู่อย่าง ท่านกายแต่ความโปร่งใสนั่นแหละ ท่านกายแต่การสื่อสารประเกิดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมามาเราเทที่เลยเองยัง แบบวันเอเพื่อกษัตริย์กระทรวงอยู่ เพื่อผู้นำอยู่ ที่เลยอาเชื่อเยอะอำกายรู้ความรู้สึกว่าตอกเสียต้องเป็นเป็นยากแบบวันเพื่อแหละ เมื่ออยู่ยากแบบวันเพื่อ อาเชื่อเยอะให้มาความความเข้าใจส่วนตัวแหละมาความรู้สึกส่วนตัวมารองกับคุกเกาเอมาต่ออาอาหนอแหละเอตเฮาอยู่ลันนะการเมืองเฮาอยู่ลันประมาผู้นำเฮาอยู่ลันประมาโรโมกษัตริย์ เปิด เกาอิทธิพลแต่ ละเสตัดเตียงละเสบริหารแต่ประเทศ ละเสยุดไอ้เกาอำนาจแต่ตอกโอปุกเยมาเสเอสส่วนน่ะแง่ลบน้องโคงอดตอกเสให้มาความรู้สึกส่วนตัวอายุเดแม่มเปียแหละ ที่เลยเอแววันแววันตอกเมืองกันเปาโลจะปังมาโปโรแนวคิดหรอ แลนึงขอเป่า กาซ้อยนึงขอเป่า เมื่ออยู่มาเอววันเพื่อประมากษัตริย์กระทรวงกัน มาเอเซประมาประมาแม่ปุ๊กระพอมพระเจ้า ลอสลอยอยู่ขอเป่าพระเจ้าอาพระเจ้าเปิดเกลือเอปนมามาปปุ๊กระพอมพระเจ้าพระเจ้าเปิดเกลือเอปนมาเนี่ย ปัวเซแม่เมื่ออยู่มาเอววันเพื่อกษัตริย์กระทรวงเพื่อประมาผู้นำ เปาโลเยโปโรปคิดบังอดโปโรปคิดบังอดเราเอเราได้เอกายความรู้สึกแหละ เอามายักแววอนประมาเพื่อประมาผู้นำ ละแท้ปัวนูนใจเอแหละผ่านปะอาประมาเปาโลหนึ่งข้อเปาเปาโลอ้าง พระเจ้าเกิดเกลือปุ้ยยุงหรือปุงเนมโครนโกแต่ แมงกดเกลือปนมาอยู่แต่ แล่นหนึ่งข้อเปา พระเจ้าเกิดเกลือปุ้ยยุงหรือปุงเนม แมงกดเกลือปุ้ยปนมาอยู่แต่ กดเกลือเอเปลี่ยนประมาณรอมุมมองโครมาแหละในการเซอร์แบบวัน แบบวันปัวพระเจ้าเกิดสติปัญญาและกษัตริย์กระทรวง เกิดสติปัญญาและประมาผู้นำในประเทศและละสเกียบบริหารจัดการ ที่เชื่อแหละเป โปโรปมาโรเปาโลไปคิดปงอดเอโร มาโร วาวอนปัวพระเจ้า เกือโร ปุยโมเสและยุงเนมประมาพระเจ้า แต่มาเราพร้อมพระเจ้าแล้วกดเกือไปปนมาปีได้ ปุยดาโอโลมอง ดาโอเข้าใจสโตสเจือพระเจ้า ยากแหละ โดยเฉพาะโมปเอาหนึ่งอำนาจโมปะแกอำนาจหนึ่งติ มายุงหนึ่งประมาพระเจ้า ความโปร่งใสนั่นแหละตึงสเกิดนึง คุยปามาอ้าง การเมือง ในประเทศไทย คุยได้อาการเมืองแต่มาเนี่ยระแอมประเกิดไก่ เอยห้อยโอ้ยเตหนึ่งแหละโมปะเอาหนึ่งสยุงอามาหนึ่งมาโอมัง อาปามาเชื่ออย่าตื่นโอรสมาเป็นหนึ่งตามเสครวนเจือปะอาปูปุย ไปเมื่อเสมาตสาระสำคัญแหละเปิงวดนำอามาเปคิดงอดดีไม่พูด เปิงวดนำอามาเปคิดงอดดีไม่พูดมารอเกือเอโรยุระพอม อยู่พระเจ้า ระพอมอยู่พระเจ้ามาเมืองกดเกลือปุยยุงหรือปุงหนึ่งแม่เกลือปุยปนมาไปแต่ ดาเอเอายักแบบวันเพื่อประมากษัตริย์กระทรวงเพื่อผู้นำอยู่ แบบวันเพื่อ เพื่อพระเจ้า เกือยุงประมาพระเจ้า เกือโรเอ็งปนมาพิวแต่ให้มาระพอมพระเจ้าหนึ่ง ระโปรมาเอแหละเซมาโรปะอาปะมาเปาโล หนึ่งข้อแรกพระเยซูโปงที่แต่เป็นคนโตมาเกือพี่อ่าปนมาพี่แต่เตืองโอ้ย ไอ้มาเซ่ตอกเปลที่พระเจ้าต้องกดเกิดปีปนมาแต่ มาเปลตามเวลาอยู่โกแอ พระเจ้าเปาโลยขออาเลอาแม่มาเซ่ปันดูอาเกิดเป็นพงรอละปุงตั้งแต่แม่เกืออาเป็นพงรอละปุงตั้งแต่ อา มาเต้าอาปอนนึงโนคาเซ่เกืออาเป็นประเพกระพอมเจือละปุยตั้งเมืองอาเซ เปาโลจะชัดเจนเหนือนิมิตอยู่แหละชัดเจนเหนือเสียงประกอบประมาพระเจ้า ยี่มาเสียเปลี่ยนรูมุมมองอยู่เอ ระพอมพระเจ้ามังกดเกือปุยปนมับอยู่แต่ เตืองโอ้ย ยี่มาเสียโอ้ยเมื่อแหละดูหนึ่งละซอมแบบวันเอเยี่ยมแบบวันเอเพื่อผู้นำ แบบวันเอเพื่อกษัตริย์กระทรวง กฎหมายแม่นบังคับเหนือกษัตริย์ ละเสียนับถือศาสนาพุทธยุคแล ปุยดาแกระพอมเจือหนึ่งพระเจ้า ข้อกำหนดอยู่พระเจ้าเติมาโรปุยครุยโกเอารึมอำนาจมับ ตอกสเกียป้นหา อำนาจมับเอาแต่งรึมใช่ไหมเจือไม่อังระพอมเด่นหนึ่งพระเยซูเจ้า ตอกเราอาปมาเปาโลพระเยซูเจ้าไอ้โป่งที่แต่ละสเกือแต่เป็นคนเกือแต่ปุยปนหับมาพี่เตืองโอ้ย ไอ้เปลที่ตามเวลาอยู่พระเจ้าไอ้ ยิมาเสีย ระโปโรมาเอโร นกคาเซ่แม่เมื่อปะอาแม่คอสเตอังุดเกโมปรเมยกเตแต่วันครุนตัวแม่พอมสังะสงอมโอไกระพอมรอกโอโอแม่โองแม่ละลวงกันเจใส่แม่พูด ยุงด้านไหนสมัยเซแหละ โมปรเมอามา อยากแบบวันหลัง อามาโอทันแบบวันเอยุงเดอเอปังมายุสาระปะแกอังุดเกโมปรเมยกเตแต่ แบบวันแม่ระพอมสังะสงอมระพอมสังะสงอมเธอมาระพอมเป โอเนี่ย นำไอ้บวรปัวพระเจ้าเกืออันโมเสอยู่อันต่อเมื่อบวกจึงอัมอัมมาเอโมเสเอเข้าใจไว้ตัวเราเคยเชื่อแล้วปโลปังอาบวรเพื่อความสงบ เมื่อเตื้องเอเย แบบวอนเนี่ยปังมาแบบวอนแบบให้ผ่านผ่านผ่านไปเป็นพิธีพระเจ้าปัวปะปิมุญยนะเอแต่มวยเนี่ยแบบวอนที่เลยระพอมเอปังมายังเมื่อมาสลงพระเจ้าโทษปีมาเออำกายเอโมเสยังอาเชื่อยเปาโลกำลังอูเอโมเสอังุดเกือโมปริมิ แบบวอนแม่ระพอมสงะสงบแต่ตื่นโอสมาปริมินะ มาโรประปน มาเซมาเซแหละมันแววอนเอเพื่อปีให้ ตามแก่แหละเยี่ยมโค มาถ้าโคแหละเยี่ยมแววอนเอเพื่อปีให้ แววอนเอเพื่อ ระพอมตียะกวดสะสมดปีเต เยี่ยมเมื่อมสลงพระเจ้าโทษเยี่ยมเมื่อเสอยู่กันเปลกันอยู่โกดไออีแววอนเราเพื่อ มวยอาติเจือระพอมเอโคงวดไม่ติเจือไหมปอโลยังกวดเกือตาเกิดแก่หนึ่งชีวิตอยู่ปุยติตื้อนะ สตอระเงิมเองเกือโรมวยให้แหละเป็นปะหอยตัวละเอ ข้อสไตล์ ข้อสไตล์มาเมื่อป่าโมประปนตอกโรเซ่ไม่เต้าแงงกัวลอนตีแต่หนึ่งครึ่งเออหนึ่งหักคือลอนแต่มาอ้างนางเบลแครมาเฮาลอนมานางเกี่ยวระงวย มาอ้แต่ละปีนดาลอน อาเซ่ ไม่อยากแง่ตีแต่หนึ่งกันอยู่แต่กันไม่ มาการดอกเซ่ปะปงโมประปนปะอาตีแต่ถือพระเจ้า ให้เจาะจง ในช่วงเวลาเซ่แหละตื่นสมัครเกิดแก่เนิ่มต่ำให้ บางโอเกิดแก่ในช่วงเวลาปะเลียอามาตโรยุงแหละโมเป ยุงปะแอแหละยุปะแอ ก็โลปังมนุนรพมเมื่อปะอัง ข้อเก่าฮาเซ่ไม่ยังแง่งัวที่เดหนึ่งกันยุแต่กันไม่ มาการดอกเซ่ การประปงแม่ปะอาที่แต่นับถือน้ำพระเจ้าอย่า นี่มาเสีย ก็เราเป็นข้อคิดเอง พระธรรมเนี่ย ประมาพระธรรมตีเปโตอูโร การแง่งัวปฏิเต กูเกือมา หนึ่งกันกลืมลังลังเรียบเนาะ เมโร อกเป็น ลายอยู่เกือปีให้โลโรอยู่ เมื่อเตื้องโมเปปมาโรประปนปะเอ็นละปะโอเจือ ตะเกียนนำโรระพอมปมาปุยเนือด เอ็นเคพระเจ้าเบื่อเอิงยุเบื่อกันอยู่อยู่โมเป ยมาเซกันกระทำย่อมดังกว่าคำพูด แจงแหละ นี่มาเซียเฮานุ่มเลือปุยแหละปุยให้เกียตกแต่งที่แต่เกียแต่งตัวแต่เกียแต่งที่แต่ไม่ต้องโมประปนดูสเข้าใจแหละ โมไปอิงกุนรื่นนะแต่เกียกายไม่ตกโปะแป้งอีกเข้าใจโอ้ยจะโรคเกินเจือ ว่ามาเกียยู่หมเลือแหละเลีย พระธรรมบางมนุนใจปูเกือบเอโมเซ เป็นการแง่งัวปฏิหนึ่งกับพริหาเซมาแง่งัวหนึ่งระพอมระมวย การยุงเนิ่มแต่ประมาพระเจ้า เกืออกเป็นลายอยู่เอสอกเนิ่มหนึ่งมันตกกันแนกและพอมเอ เปาโลอยู่อูรู้ความรู้สึกส่วนตัวแต่ขอเกาละอันยอมถ้าเกิดประปนเพิกตอมปุยแม้แต่เตี้ยงโมประเม ไม่โมประปนไม่อ่อนกวย ยกตัวอย่างพระเจ้าอยู่อาดัมรกามาตาอยู่เอวารกา มาปุยปโลสตานจุโอมาเอวาให้มาให้มาความรู้สึกอยู่ประมาณส่วนตัวอยู่เปาโลไออง หนึ่งวัดยกหนึ่งเปาโลแต่อายืนยืนยืนกล้านันดออาปุยอะไรประมาณโรเปาโลอยู่แต่อาอันยอมถ้าเกิดประปนเป็นผู้นำนี่มาเสียณเวลาปเลียแหละสิทธิปุยเท่าเทียมกันอีตุนโอสเกียเกาโอยครนเจือเจเปาโลเฮียนยุงนึมประมาพระธรรมตัวให้ ปังมาดอกเซ่และข้อเการพรเปาโลยเกิดรักกันกังกังละปุย <coughs> ปังมา <coughs> ปังมาดอกเซ่ประปนดาเอาเน่ไม่ระพอมเจือแต่ไม่ระพอมรักแต่ไม่ระพอมสง่าสงอมแม่ปุกแต่แลแต่สปนรบมับ ความหมายมาโรอ่างประปนดาเอาแม่ระพอมเจือแต่ระพอมพรักระพอมสง่าสงอมแม่ปุกแล มาเสียแหละการแง่งัว ประสมควรเกิดแก่หนึ่งชีวิตอยู่ประมาปุยประนับถือนั่นประมาพระเจ้า ที่มาเสรปุมันเปแหละนอกกระสายว่าพระเจ้าเริ่มเอก เกือเอแบบวน เพื่อไปให้ แม่ระพอมสง่าสงอม โอโรระจูแอตีแต่ยมแบบวนแต่ การแง่งัวไอตีแต่หนึ่ง เกือตามาลายหนึ่งกับพรีเอ็น ปามามาปอกเนมหนึ่งตัวกันในระพอมเอ มาหนึ่งละลวงระพอมระมวยประสำคัญประละลาย พระเจ้าแล่นปุยแล่นตะกะพรี พระเจ้าปังมาแล่นตกในกันเปกันพอมยุงไปคิดปังอ่อนเปยุงรบไปอยู่เอ มาปัวพระเจ้าเริ่มเอโอปัวพระเจ้าปิมุนปะในนอกกระสายยังดีไหม